สวัสดีนักศึกษาภาษาบาลีทุกท่าน ในวันนี้เราก็จะมาเรียนในธรรมบทภาคที่ 7 กันต่อ เป็นประโยคที่น่าสนใจประโยคที่ 8 ขอให้นักศึกษาเปิดหนังสือไปที่หน้า 32 เรื่องเมณฺฑกเสฎฺฐิ เริ่มตั้งแต่อุปทาวเสเสภัตเต ปัจเจกพุทโธ เป็นต้นไป ภัตเต ครั้นเมื่อพัดอุปทาวเสเสแทรกเข้ามานะครับ อันเหลือลงเข้าไปด้วยทั้งกึ่ง เศรษฐินาอันเศรษฐีทินเนถวายแล้วขึ้นมานะครับ ขึ้นเศรษฐินากับทินเนเข้ามาเป็นประโยคลักษณะ ปัจเจกพุทโธอันว่าพระปัจเจกพุทธเจ้าปิทหิปิดแล้ว ปัตตังซึ่งบาทหัตเถนะด้วยมืออะทะครั้งนั้นเศรษฐีอันว่าเศรษฐีขึ้นมานะครับ วัตวากล่าวแล้วหน้าต่อไปนะครับนางปัจเจกพุทธังกะพระปัจเจกพุทธเจ้านั้นว่าพันเตข้าแต่ท่านผู้เจริญอะยังโกธาโส อันว่าส่วนนี้เอโกโกธาโส เป็นส่วนเดียวปักกะโอทนัสสะแห่งข้าวสุกอันบุคคลหุงแล้วธนานังเพื่อชนทั้งหลายปัญจนังห้าตันตุละนาริยาด้วยธนาหนึ่งข้าวสารเอกายะธนาหนึ่งโหติย่อมเป็นขึ้นมานะครับมะยาประโยคสกาประโยคนี้เป็นประโยคภาวะวาจกนะครับขึ้นมะยามามะยาอันกระผมณสกาไม่อาจกาตุงเพื่ออันกระทำอิมังพัตตังซึ่งพัดนี้ขึ้นมานะครับทวิทาโดยส่วนสองโดยอัดก็คือโดยสองส่วนตุมเหอันว่าท่านทั้งหลายมากโรธะจงอย่ากระทำสังกหังซึ่งการสงเคราะห์อิทะโลเกในโลกนี้ไมหังแก่กระผมอาหังอันว่ากระผมทาตุกาโมเป็นผู้ใคร่เพื่ออันถวายพัตตังซึ่งพัดขึ้นมานะครับกัตตวากระทำขึ้นมานิระวเสสังให้เป็นพัดมีส่วนเหลือลงออกแล้วอัมหิย่อมเป็นอิติดังนี้นี่คือวัตวาที่เปิดไปตะกี้นี้นะครับทาตุกาโมมหีติตัดบทเป็นทาตุกาโมบวกอัมหิบวกอิติจึงขึ้นประธานว่าอาหังเข้ามานะครับพัตตมทาสิตัดบทเป็นพัตตังบวกอทาสิอทาสิได้ถวายแล้วพัตตังซึ่งพัดสัพพังทั้งปวงจะปนะก็แล โสเศรษฐีขึ้นมานะครับอันว่าเศรษฐีนั้นทัตตวาครั้นถวายแล้วเราเรียกว่าปริโยสานกาลกิริยานะครับซ้ำกับทาธาตุตัวนี้นะครับทเปสิตั้งไว้แล้วปัตถนังซึ่งความปรารถนาว่าพันเต ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญอหังอันว่าข้าพเจ้าอังตัวนี้นะครับจึงขึ้นประธานว่าหังอหังอันว่าข้าพเจ้ามาอัฏฐสังตรงอังนะครับตัวนี้อย่าได้เห็นแล้วฉาตกะพยังซึ่งภัยคือความหิวเอวรูปังอันมีอย่างนี้เป็นรูปนิพัตตฐาเนในที่แห่งข้าพเจ้าบังเกิดแล้วปุณะอีกอาหังอันว่าข้าพเจ้าสมัตโถเป็นผู้สามารถทาตุงเพื่ออันให้วีชะพัตตังซึ่งพัดอันเป็นพืชชนานังขึ้นมาแก่ชนทั้งหลายสักละชัมพุทีปวาสีนังผู้อยู่ในชมพูทวีปทั้งสิ้นโดยปกติพระไวยังพึงเป็นปัฏฐายะจำเดิมอิโตกาลโตแต่การนี้อาหังอันว่าข้าพเจ้าตรงนี้รวบด้วยอำนาจเนื้อความนะครับชาเถนะกัมมังกัตตวาชีวิตังนะกัปปยังไม่พึงกระทำแล้วซึ่งการงานด้วยมืออันเป็นของตนสำเร็จซึ่งอันเป็นอยู่หรือซึ่งชีวิตนะครับตัวนี้รัตตสาลิธาราอ่านว่าสายแห่งข้าวสาลีอันแดงทั้งหลายปะติตวาตกแล้วสัพพะโกเถ ยังฉางทั้งปวงทั้งหลายปูไรยุงพึงให้เต็มโอลิตักคเนเอวะเม ในขณะแห่งข้าพเจ้าปุคลังยังบุคคลโสธาเปตวาให้ชำระแล้วอัฏฐเตระสะโกธาสตานิซึ่งร้อยแห่งฉาง13ด้วยทั้งกึ่งทั้งหลายนหายิตวาอาบแล้วสีสังซึ่งศีรษะนิสีทิตวานั่งแล้วทวาเรใกล้ประตูเตสังโกธานังแห่งฉางทั้งหลายเหล่านั้นแลดูแล้วในเบื้องบนอุทธังนะครับเอวะนั่นเทียวรวบด้วยอำนาจตะปัจจัยตรงนี้นะครับมีตวาปัจจัยอยู่3ตัวก็จึงแปลเข้าหาก่อน แล้วจึงกลับมาแปลตัวที่เป็นตะปัจจัยในท้ายสุดนะครับจะอหนึ่งภริยาอันว่าภรรยาอายังเอวะนี้นั่นเทียวภริยาเป็นภริยาเมของข้าพเจ้านิพัตตะนิพัตตฐาเนปุตโตอันว่าบุตรอายังเอวะนี้นั่นเทียวตรงภริยานี่ขึ้นโหตุจงเป็นเข้ามาคุมภาคนะครับอายังปุตโต เอวะอันว่าบุตรนี้นั่นเทียวปุตโตเป็นบุตรโหตุจงเป็นอายังสุนิสาเอวะอันว่าหญิงสะใภ้นี้นั่นเทียวสุนิสาเป็นหญิงสะใภ้โหตุจงเป็นอายังทาโสอันว่าทาสนี้นั่นเทียวทาโสเป็นทาสโหตุจงเป็นแล้วเมเอาเมตัวนี้ไปเข้ากับนิพัตตะนะครับเมนิพัตตะนิพัตตฐาเนในที่แห่งข้าพเจ้า บังเกิดแล้วทั้งบังเกิดแล้วอิติดังนี้ภริยาปิแม้นว่าภริยาอัสสะเศรษฐิโนของเศรษฐีนั้นตัดบทเป็นภริยาปิบวกอัสสะนะครับจินเตตวาคิดแล้วอิติว่าสามิเกครั้นเมื่อสามีมะมะของเราปีริยะมาเนชิคัจฉายะอันความหิวบีบคั้นอยู่มายาอันเราณสักกาไม่อาจพุนชิตุงเพื่ออันบริโภคอิติดังนี้เป็นสักกาที่เป็นภาวะวาจกนะครับทัตวาถวายแล้วโกฏฐาสังซึ่งส่วนอัตโนของตนปัจเจกพุทธัสสะแก่พระปัจเจกพุทธเจ้าทเปสิตั้งไว้แล้วปัตถนังซึ่งความปรารถนาว่าพันเตข้าแต่ท่านผู้เจริญอาหังอันว่าดิฉันณปัสสยยังไม่พึงเห็นฉาตกะพยังซึ่งภัยคือความหิวเอวะรูปังมีอย่างนี้เป็นรูปนิพัตตถาเนในที่แห่งดิฉันบังเกิดแล้วปัฏฐายะจำเดิมอิโตกาลโตแต่การนี้จะก็เม เมื่อดิฉันจะก็เมเมื่อดิฉันกัตตวากระทำแล้วภัตตถาลิกังซึ่งถาดแห่งภัตปุระโตข้างหน้าเทนติยาปิแม้ให้อยู่ภัตตังซึ่งภัตชนานังแก่ชนทั้งหลายสกละชมพุทีปะวาสีนางผู้อยู่ในชมพูทวีปทั้งสิ้นโดยปกติอาหังอันว่าดิฉันณอุทหามิย่อมไม่ลุกขึ้นยาวะเพียงใดไขตะไขตัดฐานังเอวะอ่านว่าที่ขึ้นพัตตัสสะเข้ามานะครับอ่านว่าที่แห่งพัดอันดิฉันทั้งถือเอาแล้วทั้งถือเอาแล้วปูริตังเป็นที่เต็มแล้วเอวะนั่นเทียวโหตุจงเป็นตาวะเพียงนั้นอะยังสามิโกเอวะอันว่าสามีนี้นั่นเทียวสามิโกเป็นสามีโหตุจงเป็นอะยังปุตโตเอวะอันว่าบุตรนี้นั่นเทียวปุตโตเป็นบุตรโหตุจงเป็นอะยังสุนิสาเอวะอันว่าหญิงสะใภ้นี้นั่นเทียวสุนิสาเป็นหญิงสะใภ้โหตุจงเป็นอายังทาโสเอวะอันว่าทาสนี้นั่นเทียวทาโสเป็นทาสโหตุจงเป็นอิติดังนี้ปุตโตปิแม้อันว่าบุตรตัดบทปิโตปิบวกอัสสะนะครับอัสสะเศรษฐิโนของเศรษฐีนั้นทัตตวาถวายแล้วโกฏาสังซึ่งส่วนอัตโนของตนปัจเจกพุทธะแก่พระปัจเจกพุทธเจ้าทเปสิตั้งไว้แล้วปัตถนังซึ่งความปรารถนาอิติว่าอหังอันว่ากับผมณปัสสยังไม่พึงเห็นฉาตกะพยังซึ่งภัยคือความกลัวเอวรูปังมีอย่างนี้เป็นรูปปัฏฐายะจำเดิมอิโตกาลโตแต่การนี้จะก็ตัดบทเป็นเอกังบวกจะนะครับเม เมื่อข้าพเจ้าเป็นประโยคแทรกนะครับขเหตวาถือเอาแล้วสหสัทธวิกังซึ่งถุงทรัพย์1,000เอกังถุงหนึ่งเทนตัสสะปินะครับตัดบทเป็นเทนตัสสะบวกอปินะครับตัวนี้ให้อยู่กหาปนังซึ่งกหาปณะชนานังแก่ชนทั้งหลายสกละชมพุทีปะวาสีนังผู้อยู่ในชมพูทวีปทั้งสิ้นโดยปกติอายังทวิกาอ่านว่า ถุงนี้ปริปุณนาวะเป็นถุงเต็มรอบแล้วเทียวโหตุจงเป็นมาตาปิตโร อ่านว่ามารดาและบิดาทั้งหลายอิเมเหล่านี้เอวะนั่นเทียวมาตาปิตโรเป็นมารดาและบิดาเมของข้าพเจ้าโหนตุจงเป็นตัวที่เป็นพหูวจนะแปลว่าเป็นนะครับก็ห้ามออกคำว่าทั้งหลายเข้าไปนะครับอายังภริยาอ่านว่าภริยานี้ภริยาเป็นภริยาโหตุจงเป็นอายังทาโสว่าทาสนี้ทาโสเป็นทาสโหตุจงเป็นอิติดังนี้ขึ้นโหตุเข้ามาทั้งสองตัวนะครับทั้งสองประโยคสุนิสาปิแม้อ่านว่าหญิงสะใภ้อัสสะเศรษฐิโนของเศรษฐีนั้นทัตวาถวายแล้วโกฏาสังซึ่งส่วนอัตโนของตนปัจเจกพุทธสะแก่พระปัจเจกพุทธเจ้าทเปสิตั้งไว้แล้วปัตถนังซึ่งความปรารถนาว่าอาหังอันว่าดิฉันนาปัสสยังไม่พึงเห็นฉาตกะพยังซึ่งภัยคือความหิวเอวรูปังมีอย่างนี้เป็นรูปปัฏฐายะจำเดิมอิโตกาลโตแต่การนี้จะอหนึ่งเมเมื่อดิฉันทเปตวาวางไว้แล้วธัญญปิตกังซึ่งกระบุงแห่งข้าวเปลือกเอกังกระบุงหนึ่งปุระโตข้างหน้าเทนติยาปิแม้ให้อยู่วีชะพัตตังซึ่งพัดอันเป็นพืชชนานังแก่ชนทั้งหลายสกละชัมพุทีปะวาสีนังผู้อยู่ในชมพูทวีปทั้งสิ้นโดยปกติขีณภาโวอ่านว่าความที่แห่งข้าวเปลือกเป็นของสิ้นไปแล้วมาปัญญายิถะอย่าปรากฏแล้วสัตสุราอ่านว่าแม่ผัวและพ่อผัวทั้งหลายอีเมเหล่านี้เอวะนั่นเทียว โหนตุจงเป็นอะยังสามิโกเอวะอันว่าสามีนี้นั่นเทียวสามิโกเป็นสามีโหตุจงเป็นอะยังทาโสเอวะอันว่าทาสนี้นั่นเทียวทาโสเป็นทาสโหตุจงเป็นอิติดังนี้ทาโสปิแม้อันว่าทาสอัสสะเศรษฐิโนของเศรษฐีนั้นทัตตวาถวายแล้วโกฏาสังซึ่งส่วนอัตโนของตนปัจเจกพุทธัสสะแก่พระปัจเจกพุทธเจ้าทเปสิตั้งไว้แล้วปัตถนังซึ่งความปรารถนาว่าอาหังอันว่าข้าพเจ้าณปัจสยังไม่พึงเห็นฉาตกะพยังซึ่งภัยคือความกลัวเอวะรูปังอันมีอย่างนี้เป็นรูปปัฏฐายะจำเดิมอิโตกาลโตแต่การนี้อิเม สามิกาอันว่านายทั้งหลายเหล่านี้สัพเพทั้งปวง สามิกาเป็นนายโหนตุจงเป็น จะก็เมเมื่อข้าพเจ้ากะสันตัสสะ ไถอยู่ สิตาโย อันว่ารอยทั้งหลายสัตตะเจ็ด ทารุอัมพนามตา มีรางอันเป็นวิการแห่งไม้เป็นประมาณ อิติคืออิติตัวนี้นะครับสังขยานะครับอยู่ข้างหน้าสังขยา ปกติสังขยาตัวนี้จึงแปลว่าคือ สิตาโยอันว่ารอยทั้งหลายติดโสสาม เอโต ข้างนั่น สิตา อันว่ารอยเอการอยหนึ่ง มัชเช ในท่ามกลาง คัจฉันตุจงไปอิติดังนี้ โสธาโสขึ้นมานะครับอันว่าธาตุนั้น ปเตตวาปรารถนาแล้ว เสนาปฏิตัฏฐานังซึ่งตำแหน่งแห่งเสนาบดีลัททุงสมัตโถวะผู้สามารถเพื่อนได้ตังทิวสังในวันนั้นวะเทียวโหติย่อมเป็นปณะแต่ว่าโสธาโสอันว่าธาตุนั้นขึ้นมานะครับทเปสิตั้งไว้แล้วปัตถนังซึ่งความปรารถนาอิติว่าอิเม สามิกาอันว่านายทั้งหลายเหล่านี้เอวะนั่นเทียวสามิกาเป็นนายเมของข้าพเจ้าโหนตุจงเป็นอิติดังนี้เสเนเหนะเพราะความรักสามิเกสุในนายทั้งหลายปัจเจกพุทโธอันว่าพระปัจเจกพุทธเจ้าวัตวากล่าวแล้วว่าเอวังปัตถิตะปัตถนาขึ้นบาลีว่าเข้ามานะครับอันว่าความปรารถนาอันท่านปรารถนาแล้วเอวังอย่างนี้โหตุจงมีเถิดอิติดังนี้วจนาวสาเน ในการเป็นที่สุดลงแห่งคำชนานังของชนทั้งหลายสัพเพสังปิแม้ทั้งปวงกัตวากระทำแล้วอนุโมทนังซึ่งการอนุโมทนาปัจเจก พุทธคาถาหิด้วยคาถาของพระปัจเจกพุทธเจ้าทั้งหลายจินเตตวาคิดแล้วว่าตุงปัจจัยมากับวัตติแปลว่าอันว่าอันนะครับมยาอิเมสังจิตตังปสาเทตุงอันว่าอันเรายังจิตของชนทั้งหลายเหล่านี้ให้เลื่อมใส วัตติย่อมควรอิติดังนี้ อธิฏฐหิตวา อธิษฐานแล้วว่าอิเมชนาอันว่าชนทั้งหลายเหล่านี้ปัสสันตุจงเห็นมังซึ่งเรายาวะเพียงไรคันธมาธนะปัปพตาแต่ภูเขาชื่อว่าคันธมาศอิติดังนี้ปักกามิหลีกไปแล้วเตปิชนาอันว่าชนทั้งหลายแม้เหล่านั้นโอโลเกนตา วะอัตถังสุได้ยืนแลดูอยู่แล้วเทียว นี่ก็เป็นประโยคที่น่าสนใจอีกประโยคหนึ่งนะครับสำหรับนักศึกษาที่ได้เล่าเรียนไปแล้วนะครับยังไม่เข้าใจก็ต้องกลับทบทวนดูใหม่ อีกครั้งหนึ่งเพื่อความเข้าใจ ในวันนี้ก็ขอนักศึกษาที่เรียนภาษาบาลีทุกท่านจงเป็นผู้มีความสุขและความเจริญ ในการเรียนภาษายิ่งยิ่งขึ้นไป